จะมาจุดไฟดังถ่าน
วันนี้ทำเมนู
เมนูต้มยำไก่
หรือว่ายำจิ๊นไก่เนาะ
ยำจิ๊นไก่
หรือว่ายำจิ๊นไก่
ขอบคุณลุงจาแล้ว
ครับผม ใส่เลย ถ่าน
เอาใจ
ได้ให้อยู่บุบหัวจริงละ
เขาก็เติมถ่านไง ใส่เข้าไป อร่อยแน่
เนี่ย กำลังจะทำเมนู
มี เอามันนั่งเป่า
ยำจิ๊นไก่นะครับ ของกิ๋นบ้านเฮาเนอะ
เป่าแหละ เป่ามันดีแหละ
เออ เพราะมันต้องติด
วิธีการทำนะครับ ยำจิ๊นไก่ใส่ปี๋บ้านนะครับ หัวปี๋นะครับ แล้วแต่นะครับว่าใผจะมักบ่มักนะครับ ทำกิ๋นกั๋นเองนะครับ ท่านใดนะครับ ถ้าอยากทำกิ๋นตี้บ้านนะครับ ก็สามารถทำกิ๋นได้นะครับ ทำกิ๋นเองนะครับ ทำง่ายๆ ครับ เมนูง่ายๆ ครับ
เป็นเรื่องเลย
ฮ้อน ฮ้อน โอ้ เอาแหละ ว่าอย่างใหญ่ละ
ก็อย่างใด ก็มันฮ้อน กิ๋นยังมาซอกกิ๋นมากีบ
เอายับ เอายับไปเลย
เออ
พอละ ทีเดียว
ทะเลาะกั๋น ครับผม พอดาวลูกไก่ก่อนนะ ลูกตากับยายจะเอาแม่ต้ม ตาลูกเจ้าแล้วเนอะ คือท่านบาทฮักกั๋นเนอะ
ปากนัก
คือไอ้นี่ก็พูดเราแล้วพี่แขก ตักหน่อย ตักปากเจ็บคอ
ครับผม
พักไก่ไว้หื้อเย็น ก็เดี๋ยวก็ฉีก
ไว้นี่ใจ๊เวลาประมาณ 2 วัน
2 วัน
ไว้หื้อมันเย็น
แล้ว
ไว้หื้อ บ่ใจ้ แล้วใจ๊เวลาพักประมาณ
2 วันหาอะหยัง กำเดียวก็กิ๋นได้แล้ว
อ๋อ ครับผม
เอายุบเลย ถ้ากำเดียวยุบมันยุบเลย
ก้นจูน
ป้อนมัน
ก้นจูน
มันฮ้อน
เออ เย็นเหรอ เย็นเหรอ
มากิ๋นเป่ามันครับ
อ๋อ
เป่ามัน
อ๋อ
คิงนั่งอยู่ปู๊น คิงมาเสือกหาหยัง มากิ๋นมากิ๋น
ครับผม
ไอ้เสง